เอาละครับคุณผู้ชม เรากลับมา ไล่เล่นตัวละครดีกว่านะครับ <laughs> หลังจากที่หายไปหลายพันปี นี่คือคนที่เราต้องเล่นนะครับ คือแบบว่า หายไปนานมากนะครับ อาจารย์ก็ประกาศว่าเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็จะมีข้อมูลนั้นข้อมูลนี้ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนั่นเอง อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ หน้าปก หน้าปกมินิไอจัง ไม่ใช่ไอจังนี่ <laughs> เคลียร์หน้าต่างหากเรา โอเคถ้าเรานี่แหละ เราต้องเปลี่ยนตัว เราต้องเปลี่ยนชุดก่อนไม่ใช่หรอวะ เอ้า จะไปไหนล่ะ อาโจ มีตั้ง4ชุดเลยนะครับ ประเด็นคือผมจะดูแบบนี้ก่อนไง โอเค ดูไปทีละขั้นตอนนะครับ <coughs> เออ <laughs> ขอไปนะคุณผู้ชม เขาด่าแมว เขาด่าแมว แมวก็ปานเสียงคนเนาะ ชุดเท่มาก โอ้ อ๋อ กูตดใส่ได้แมวเวน โอ้ย ขออภัยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมไปไล่แมวมาเฮีย ผมไม่มีชุดนี้ เราจะไม่เล่นชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ เราต้องข้ามไปนะครับ คือเป็นชุดที่เท่มาก แล้วกูไม่มีด้วย ถ้ามีก็ดีไปอย่าง แต่ว่านี่เราไม่มีนะครับ ต่อไปไปดูการแนะนำทีม โอเค ประมาณนี้ ไม่ใช่แนะนำทีมดิ สติ๊กมาแนะนำทีมพ่อง ดูแค่นี้เราก็ต้องดูเยอะหรอกขี้เกียจดูละ ดูจนวินละ เอาจริงตอนนี้ ดูจนจะอ้วกละ ไม่พอละ ไม่ไหวละ <laughs> กูพอละ กูไปดูต่อละ Kiana เราหมดธุระกับเธอแล้วนะ คือ ระบบเปลี่ยนตัวเกมนี่แม่งเปลี่ยนยากยาก ดูมันทำนี่แม่ง กูต่อยสักวันอยู่
館長のことはメイ先輩の次に好き。
だよ。館長。
คืออยากให้แก้ไขเรื่องระบบเปลี่ยนตัวนะครับ มันเหี้ยมาก
見て見て、新しい衣装だよ。
เปลี่ยนตัวได้เหี้ยมากนะครับ
宿題終わんないとご飯抜
ทำใหม่เถอะ ไอ้ระบบเปลี่ยนตัวเนี่ยไม่ชอบว่ะ
この衣装、
หมายถึงทำให้มันเปลี่ยนง่ายๆนะ
メイ先輩も気に入ってくれると思うの。赤点だ。また姫。
ดูแค่นี้กูไม่ดูเยอะขี้เกียจละขี้เกียจดูละ <laughs> กูดูจนเลี่ยนละ
ほらほら、館長、似合ってたら褒めてよね。
เราดูพอประมาณพอนะครับ เราไม่ต้องดูเยอะนะ
またなくなっちゃったよ。
พอประมาณ คู่ควรแก่มึง ทั้งหมดเหรอ ทั้งหมดที่ว่ามันก็หมายความว่า ตัวละคร Costume costume เป็น costume ไหนวะ บางอันก็ไม่มีมั้งนะครับ ไม่ดูเนี่ย อันนี้ไม่รู้จริง ไม่มีก็ไม่เอาแล้วกัน
準備万端。
โอเค เอาชุดเดิม อ๋อ แสดงว่ามันไม่ได้ทำแอนิเมชันไว้ โอเค เอาใช้ชุดนี้ไหมวะ โอเค มันไม่ได้ทำแอนิเมชันไว้บ้างนะครับ แอนิเมชัน เอฟเฟกต์ลายตา
にゃんにゃん。準備この完璧じゃない。にゃんにゃん。
ดูให้หมดทุกซอกทุกมุม
準備万端。
ยกเลิก น่าจะไปยกเลิกทำไมเนี่ย โอเค เสียงป่วย เอ้าก็เปลี่ยนแล้วนะ ทำไมไม่เปลี่ยนให้ผมวะ หรือว่าต้องเลือกใหม่ ต้องเลือกใหม่ด้วย โอเค
新しい衣装？
โคตรเหนื่อย <laughs> ทำทำไมเนี่ย ทำเพื่ออะไรเนี่ย เราต้องทดลองด่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเล่น ต้องทดลองด่านนี้ ต้องใช้ QTE ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองก่อนแล้วกัน ทดลองเล่นเองก่อนนะครับว่า QTE มันใช้ใครบ้าง QTE มันใช้ โอเค มีน้ำแข็งกับมีสายฟ้านะ มีน้ำแข็งมีสายฟ้า ไม่ใช่มีน้ำแข็ง มีน้ำแข็งมันพ้อง <laughs> มีน้ำแข็งมาจากไหนวะ โปเนียน้ำแข็งอะ ค่อยกด QTE ได้ โอเคครับคุณผู้ชม รอบนี้ง่ายมาก รอบนี้มันง่ายมากนะครับ ง่ายแบบไหนเดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวพาไปดู ง่ายกว่าที่คิดเว้ย QTE อ่ะ
ヤッホー。どうしたんだ？
เปลี่ยนตัว
よーし。
แป๊บนึงแป๊บนึง รอ QTE ก่อน
用意する時間がなくなるわ。挑発してきたやつ。
เออ ส้นตีนแมว
を怒らせる。危ない。本気で私に勝てる。
ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หยุดเวลา เป็นท่าไม้ตายการหยุดเวลานะ มีส้นตีนแมวด้วยเหรอวะ
題名決めさせないんだ。
มีส้นตีนแมวด้วยนะครับ เอ้ย เอ้ย เจ๋งว่ะ
勝てると思ってる。
อ๋อ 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 มีการหลบด้วย มีการหลบหน่วงเวลาด้วย เออ
本気で私に勝てると思ってる。題名決めさせないんだ。
โอเค
ボロボロなやつ。まあ、勝利して当然だよね。なきゃ終わんな。
ถือว่าเจ๋งดี ถือว่าไม่เลวเลยนะ โอเคครับ อีกรอบนึง <coughs> เปลี่ยนตัว ไม่ใช่เปลี่ยนตัว เปลี่ยนชุด รอบนี้เป็นสีม่วงนะครับ เอ้าเดี๋ยวนะ เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ ไอ้กูเปลี่ยนชุด โอเค มันเปลี่ยนแล้ว เขาไม่ได้ทำปกเอาไว้นะครับ เขาไม่ได้ทำโปรไฟล์มันเปลี่ยนไปด้วย <coughs> เปลี่ยนเป็นเมย์ก่อนนะ เอาเมย์มาก่อน
ご飯を用意する時間が
QTE
挑発してきたやつ
เออ สวย
やっちゃったわね。
ตีธรรมดา ตีแบบกดค้าง อ่ะ เดี๋ยวนะ
ドクター
เออ หลบ โอเค หน่วงอากาศ ทำให้ตาย สวย เออ โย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  ชนตีนแมว สวย
本気で私に勝てると思ってる。
เออ
ボロボロなやつ。
จบไป
こんな簡単なクエストのために飛び出さないでよ。
ไพมอนมากอดอกรอบนี้ <laughs> ไพมอนมากอดอก กูเท่ไหมล่ะ เล่นได้แค่อีกรอบเดียวว่ะ เราต้องเอาชุดนี้ก่อนวะ สีม่วงสีนี้ไปแล้ว เอาชุดนี้แล้วกัน โอ้ยเชื่อบัว ไม่ เราไม่ใช่เอลนะ เราไม่ใช่เอล เป็นไม่ได้ว่าอยากเล่นเอลเท่าไหร่หรอก ไม่จำเป็น เอลเอาไว้ที่หลังนะครับ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน
こんなに見つめられても代わりに2本。
เปลี่ยนตัว เชิงหวย เชิงหวย QTE ปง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 ปัว
やっちゃったわね。
มาเลย เออ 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 ไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ดิ สวย เอฟเฟกต์การตรา เออ เอาใหม่ดิ ไม่เห็นเว้ย <coughs> สวย
出させないんだから、猫ちゃん。
ช่วงว่วง ชัววัวช่วง
ドクターとロケット。
เออ
本気で私に勝てると思ってる。
สวย เออ โอ้ อะไรวะ โอ้ เออ
絶対メイ
โอเค
ボロボロなやつ。まあ勝利して当然だよね。
เอาไพมอนไม่มา <laughs> ไพมอนไม่ชอบชุดจีนว่ะ ไพมอนไม่เกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวกับจีนนะครับ ไม่ออกมาเลย เอ้ย ขีดจำกัดละ ถ้าเพิ่มต้อง แล้วถ้าเพิ่มล่ะ โอ้โห แม่งใช้เพชร50เพชร ไม่คุ้มเลยนะครับ เอาด่านใหม่ก็ได้มั้ง ด่านนี้ด่านอะไรวะ มันเจอกับตัวอะไรวะ ชุดสุดท้ายนะครับ ต้องเอาปืนแรงๆหน่อย เพราะรู้สึกว่าเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว เอาอะไรดีวะ เอาปืนนี่แล้วกัน <laughs> เล่นโหเล่นโต โอเค ตัดออกชั่วคราวนะ ลุย ชุดนี้เหมือนจะจำเป็นอยู่ ชั้นเรียนกลยุทธ์ เปลี่ยนตัว เอา ทำไมไม่ใช้ QTE แล้ว เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห เอา เออ ต้องอย่างนั้น หลบ เอา โอเค หลบสวย หลบสวย เอ้ย กบเสาบัง ทำให้ตาย โอ้โห
ボロボロなやつ。こんな簡単なクエストのために吹き出さないで。
ใส่ปืนแรงมาเกิน เอาปืนแรงมาเกิน อันนี้อะไรวะ ไอ้นี่มันใช่อันนี้เหรอ ไม่ใช่ มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ เออเมื่อกี้นี่อะไรวะ <laughs> เล่นผิดด่าน ด่านนี้ monster มันโหดจำได้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เมื่อกี้นี่มันไม่โอเคเท่าไหร่ เร่งไปหน่อยเร่งไปหน่อย เมื่อกี้นี่เขาเลือกด่านอะไรก็ไม่รู้ มันเลือกด่านให้ผมมั่ว
おーい。何よーし。
อะไรเดนเม โอเคQTE QTE
やっちゃ
หลบสวย เออ เออ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออ ส้นตีนแมวเหมียว เอา skill ปืนมาใช้ดิ สวย <laughs> เฮ้ยฆ่าไอ้บอสใหญ่ยังไงวะ
私を怒らせる。危ない。
เฮ้ยทำไมผมตีมันไม่เข้าอ่ะ เอาจริงนะ ทำไมตีไม่เข้าวะ
挑発してきたやつ、猫ちゃん。
<laughs> โอเค โอเค <coughs> น่าจะเลือกประเภทไม่ถูกนะครับ โอเคก็ไว้เท่านี้แหละ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับน้องคนนี้ มาดูเรื่องต่อไปเป็นอะไรวะ ต่อไปเหมือนจะเป็น
完璧じゃない
มีชุดเดียว โอเค พอดี พอดีเลยนะครับ พอดีเลย
通りに変わりつつある。
พอดีเลย
母ちゃん、見て見て、新しい衣装だよ。
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ